สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานน้องสุพรรษารู้สึกขอบคุณ คุณแม่ FC จากกรุงเทพนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ได้ ซื้อมันแก้วให้ น้องวันดีน้องสุพรรษาแล้วก็คุณแม่ลิลลี่นะคะ คุณแม่ FC จาก กรุงเทพนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ นี่ค่ะมันแก้ว คุณแม่ควานก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC จากกรุงเทพนะคะ ที่เมตตา น้องช้าง ทั้งสามของเรานะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ขออวยพรให้คุณแม่มีความสุข ความเจริญมากนะคะ รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะนำมันแก้วไปให้ น้องช้างของเราได้รับประทานกันนะคะ
อุ่นไอกิแล้ว
ดูน้องวันดีหิวมากนะคะ นี่ค่ะพี่ควานอามจะ นี่
มุดที่เรียบเอา
สวัสดีค่ะจ้า
ครับ
นี่ก็ล้างก่อนนะคะ ให้คุณแม่กินนะคะ นี่นะคะสามแม่ลูกก็จะได้กินมันแก้วจาก คุณแม่ FC จากกรุงเทพนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ได้ นำมันแก้ว ให้ คุณแม่ให้น้องช้างของเราได้รับประทานกันนะคะ นี่นะคะนี่อร่อยมากเลยนะคะ พี่ควานอามก็ได้มานำมาล้างก่อนนะคะ น้องสุพรรณษาจ้า
น้องวันดีมาหน่อยนี่
กินมัน วันดี ดู สามแม่ลูกนะคะ ดีใจได้กินมันแก้วนะคะ
โอ้โหวันนี้หิวมากเลยครับ
ดูน้องวันดีหิวมากนะคะ ไหนน้องวันดีเอ้ยวันดีสวยยังไงคะอุ้ยไม่ทันใจนะคะ
สวัสดีเจนะ
พี่ควานอามให้กินไม่ทันนะคะ
ใจเย็นๆ
สวัสดีเจ๊ใครเขาโอนไป
ดูแม่ลิลลี่ขอกินนะคะ ไหนน้องสุพรรณษายังไม่กินเลยพาพี่ควานอามเอาไปให้ทางนู้น ดีใจดีใจส่งเสียงดังเลยนะคะ น้องวันดี นี่ค่ะ ได้เจอแม่นะคะ ดู ความรักของนางนะคะ ดูน้องวันดีนะคะ
อยากคุยให้
ไหนน้องสากินหรือยังคะ นี่นะคะ รถ
เอาน้องวันดีนะ วันดีค่ะคือน้อง
ไหนน้องวันดีสวัสดีค่ะ
สวยๆเออ ไปสวัสดีน้องอะไร
สามแม่ลูกก็อิ่มเลยนะคะวันนี้ได้กินมันแก้วนะคะ มันแก้วของเราพี่ควานอามได้ทำการล้างก่อนนะคะที่จะให้น้องช้างของเรากินนะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยของน้องช้างของเรานะคะ
ไปนี่มานี่ ช้าช้า นี่ไอ้คนนึงไอ้กล้ำ มานี่อันนี้มานี่
ไหนคุณแม่ลิลลี่ขอบคุณทำยังไงคะ
ขอก่อนขอจ้า
ขอก่อนขอคอนทำยังไง
ขอสวย
ไหนปอกปอกทำยังไงคุณแม่ลืมหรือยัง
สวัสดีค่ะสวยๆจ้าสวย
น้องวันดีมากินตรงนี้ลูกมากินตรงนี้เร็ว น้องวันดีมากินตรงนี้ลูก
มันก็ลอยโลกมันแกงเหมือนเขา
อิ่มเลยค่ะวันนี้ ดูน้องสาวของเรานะคะยังพี่ควานแล้วนะคะ
จ้าสวยๆก่อน สวยๆด้วย
ปอกปอก เฮ้ยดูคุณ น้องวันดีดีใจใหญ่เลยนะคะส่งเสียงร้องหู ตลอดเลยนะคะ ได้เจอแม่กับน้อง วันนี้ได้กินมันแก้วด้วยนะดี นะคะดีใจมากเลยค่ะ ดูท่านั่งกินของนางนะคะ
เอ้มันใจใช่ไหมเอา เอ้มันใจอยู่ไหนเนี่ย เอา
นั่งกินมันแก้วเลยนะคะน้องวันดี อิ่มไปอีกหนึ่งวันนะคะวันนี้
ไปมาเนอะวันอ่ะคือ
โอ้ยคุณแม่ลิลลี่คำเดียวเลยนะคะ บำรุงน้ำนมเลยนะคะวันนี้
กาลัง
เอามาให้น้องวันดีทางนี้หน่อย ดูท่านั่งรอกินของนางนะคะ อิ่มทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ น้องช้างของเราวันนี้ได้อิ่มกัน ทุกเชือกนะคะ
อากูก็หายคือเรียกกันแน่
นี่มา
จิตจิตจิตอ้วนนะคืออ่าน ตามจิตจิตเจียดิจ้า
ดูน้องสุพรรษาเคี้ยวใหญ่เลยนะคะ
มานี่มานี่มา มาหาแม่เร็ว มาหาแม่ตรงนี้เร็ว
น้องวันดีมากินกับแม่กับน้องตรงนี้ลูกมา วันดีจ้า มากินตรงนี้ลูก เห็นไหมนี่น้องเขากินตรงนี้นี่
มานี่มานี่ มานี่ มานี่
แม่ลิลลี่อร่อยใหญ่เลยนะคะ มันแก้วหวานหวานกรอบอร่อยเลยวันนี้
ตัดเงินโคตรเหนียวใจ
น้องวันดีส่งเสียงร้องตลอดเลยนะคะ นานๆได้เจอคุณแม่ทีนะคะ แต่วันนี้ มีน้องสุพรรษามาเพิ่ม น้องวันดียังทำความรู้จักกับน้อง สุพรรษาก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไปหอมมือ
มุนทำไมโดนน่ะ
กูเป็นพี่โล
เดี๋ยวมันนับไปแน่
ไม่ใช่กูเปลี่ยนตู้หลัง อาหารมุด
ฮะ
อาหารมุดไง
ดูท่ากินของแม่สาวน้อยของเรานะคะเหยียบก่อนนะคะ
กินน้ำมุด
ดูน้องวันดีสวัสดีกิน มันแก้วนะคะ วันดีจ้าอร่อยไหมคะ ดีใจใหญ่เลยนะคะ ได้กินมันแก้วครั้งแรกเลยนะคะคุณแม่ลิลลี่ กับน้องวันดีสุพรรษา เพิ่งได้กิน ครั้งแรกเลยนะคะมันแก้ว อร่อยไหมคะแม่ลิลลี่ได้กินครั้งแรกอร่อยไหมคะ
มาวันนี้มา
ดูคุณแม่ลิลลี่
เจลิลินบนนะ
มาแล้วมา
อาหารมุดไปกับเสีย ตัวแกงดู
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC จากกรุงเทพนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะได้นำมันแก้วให้กับครอบครัวคุณแม่ลิลลี่นะคะ
อาหารมุด
ก็ขอขอบคุณมากนะคะขออวยพรให้มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ